สุยเหมยหยิน ทำไมเจ้าถึงได้พูดจาเหลวไหลอีกแล้ว
พูดจาเหลวไหล ท่านพ่อ ถ้าอย่างนั้นท่านพ่อหมายความว่ายังไง ราชินีอาณาจักรลำน้ำหิมะไม่งดงามหรอ
ไม่ ราชินีอาณาจักรลำน้ำหิมะงดงามแน่นอน นางเปรียบเสมือนดอกเหมยในฤดูหนาวที่เย่อหยิ่งท่ามกลางดอกไม้นับร้อย ดอกบัวหิมะที่สูงส่งและบริสุทธิ์ หืม สุยเหมยหยิน ทำไมพ่อถึงมาพูดเรื่องนี้กับลูกได้ พวกเรามาที่นี่ครั้งนี้เพื่อเรื่องสำคัญนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า สุยเฉียนเหิง เจ้ามาทำอะไร
โอ้ เทพธิดากู่เซียก็อยู่ที่นี่ด้วย เป็นแบบนี้นี่เอง ข้าได้ยินข่าวลือแปลกๆมา ว่าหยุนเช่อไม่ได้ตายด้วยน้ำมือของทารกมาร แต่ยังคงมีชีวิตอยู่ เจ้าก็รู้ หยุนเช่อกับสุยเหมยหยินได้มั่นหมายกันตั้งแต่เนิ่นๆ ดังนั้นจึงมาสำรวจให้แน่ใจ แต่ทำไมเทพธิดากู่เซียถึงอยู่ที่นี่
ทำไมข้าอยู่ที่นี่ เจ้าเดาไม่ออกจริงๆหรอ
โอ้ ข้าจำได้แล้ว ดูเหมือนว่าเทพธิดากู่เซียจะยังคงมีความแค้นต่อคนที่ทำให้นางอับอายในอดีต แต่จะให้ข้าพูดว่าไงดี ในที่สุดหยุนเช่อก็เป็นเพียงผู้เยาว์เท่านั้น ท่านเทพธิดากู่เซีย ทำไมถึงต้องไปสนใจเขาด้วยล่ะ
เรื่องของข้าไม่ต้องมายุ่ง
เทพธิดากู่เซียใจเย็นๆหน่อย เจ้าก็รู้ว่าหยุนเช่อมั่นหมายกับลูกสาวข้าอยู่แล้ว ซึ่งก็คือลูกเขยของอาณาจักรประกายแสงของเรา เทพธิดากู่เซียจะยอมไว้หน้าข้าได้ไหม อย่าไปสนใจเด็กคนนี้เลย
ไว้หน้างั้นเหรอ ใครจะมาไว้หน้าข้า ใครจะมาชดเชยความอับอายของข้าในอดีต ข้าขอเตือนเจ้านะ อย่าฝันไปเลย
โลกกูเสีย ถ้างั้นข้าก็ไม่กลัวที่จะบอกเจ้าว่า วันนี้ข้ากับลูกสาวมาที่นี่ นอกจากการยืนยันความเป็นความตายของหยุนเช่อแล้ว อีกเรื่องหนึ่งคือการพาเขากลับไปยังอาณาจักรประกายแสง และแต่งงานกับลูกสาวของข้า
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นข้าก็อยากจะดูว่าเจ้ามีความสามารถนั้นหรือไม่ ลวกกุเสีย ตอนนั้นเจ้าไร้ยางอาย พยายามทำร้ายพี่หยุนเช่อของข้า จึงได้รับความอัปยศกลับไป ตอนนี้กลับจะโยนความผิดทั้งหมดไปที่พี่หยุนเช่อ เทพธิดาลวกกุเสียอะไรกัน ข้าเห็นชัดๆเลยว่าเป็นแค่ยายแก่ไร้ยางอาย
เหมยหยิน ห้ามพูดจาเหลวไหล
ท่านพ่อ พวกเราไม่ต้องกลัวนางหรอก สุยเฉียนเหิง นี่คือลูกสาวแสนดีที่เจ้าเลี้ยงมาใช่ไหม อย่าคิดจะข่มขู่ท่านพ่อของข้า ข้าจะบอกให้ว่า มีข้าอยู่ เจ้าไม่มีทางเอาชนะท่านพ่อของข้าได้หรอก
ลั่วกูเสีย เจ้าคงจะรู้แล้วว่าบุตรสาวของข้า บ่มเพาะในไข่มุกสวรรค์นิรันดร์มา 3,000 ปี ได้บรรลุขอบเขตปรมาจารย์เทวะขั้นที่ 7 แล้ว
ตี ราชาอาณาจักรประกายแสง เทพธิดาเหมยหยิน เช่นนั้นวันนี้ข้าจะจัดการพวกเจ้าพ่อลูกเอง
ลั่วกูเสีย เจ้าจะลงมือที่นี่จริงๆหรอ
จักรพรรดินีเทพจันทรา ขอคารวะจักรพรรดินีเทพจันทรา
จักรพรรดินีเทพจันทรา ท่านพ่อ นางคือพี่สาวคนนั้นเมื่อหลายปีก่อนจริงๆหรอ
พี่สาวอะไร นางคือเทพจันทราที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรเทพ อายุน้อยกว่าเจ้าถึง 3,000 ปีเลยนะ
ราชาแห่งอาณาจักรประกายแสงไม่ต้องมากพิธี ผู้อาวุโสมู่ ไม่ได้เจอกันนานเลย
ผู้อาวุโสมู่ พวกนางรู้จักกันหรอ
เพียงไม่กี่ปี ไม่ถือว่านานเลย ได้ยินว่าท่านสืบทอดเจตนารมณ์ของเทพจันทราและได้ขึ้นเป็นจักรพรรดินีในอาณาจักรเทพจันทราแล้ว คิดว่าไม่กี่ปีมานี้น่าจะผ่านพายุมาไม่น้อย ไม่ผ่านพายุจะคู่ควรกับคำว่าจักรพรรดินีเทพได้ยังไง ยังไงก็ตาม ก็ถูกพายุขัดขวางไว้ ฉิงเย่มาเช้าวันนี้เพิ่งได้มาเยี่ยมเยียน รู้สึกละอายใจเป็นอย่างยิ่ง
บ้าจริง เซี่ยฉิงเย่มาด้วยเหรอ ดูเหมือนจะมีความเกี่ยวข้องกับอาณาจักรลำนำหิมะด้วย
ลั่วกูเสีย เมื่อครู่ข้าถามเจ้า เจ้าคิดจะลงมือในอาณาจักรลำนำหิมะหรอ
ได้ยินมาว่าหลังจากจักรพรรดินีองค์ใหม่แห่งอาณาจักรเทพจันทราได้ขึ้นครองราชย์แล้ว ตั้งแต่ขึ้นครองราชย์ก็ไม่เคยได้รับการแสดงความยินดี แต่วันนี้กลับมาเยือนอาณาจักรลำนำหิมะด้วยตัวเอง เป็นเพราะหยุนเช่อใช่ไหม
ใช่หรือไม่ ข้าจำเป็นต้องอธิบายให้เจ้าฟังด้วยหรอ
ข้าแค่อยากจะเตือนจักรพรรดินีเทพจันทราว่า เจ้าเพิ่งขึ้นครองราชย์เป็นเวลาที่ต้องสร้างความมั่นคง อย่าได้ทำสิ่งที่จะลดทอนอำนาจของจักรพรรดินี เพียงเพื่อความสัมพันธ์ทางโลกที่เคยมีมา
ลั่วกูเสีย ข้าจะทำอะไร แม้จะเป็นความผิดมหันต์ ก็ไม่ถึงคิวให้เจ้ามาสั่งสอน อีกอย่าง การมาของข้าครั้งนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับหยุนเช่อ
แล้วเป็นเรื่องอะไรล่ะ
ลั่วกูเสีย ด้วยความรู้ของเจ้า คงจะจำได้ว่าวิชาที่ข้าใช้คืออะไรใช่ไหม
คัมภีร์เทพของสาเหมัน
ก่อนที่ข้าจะขึ้นเป็นจักรพรรดินี เคยได้รับความช่วยเหลืออย่างมากจากอาณาจักรลำนำหิมะ ดังนั้น นิกายเทพองศาเหมันจึงถือได้ว่าเป็นอาจารย์ของข้า ตอนนี้มีคนจะมาอาละวาดในอาณาจักรลำนำหิมะ เจ้าว่าข้าควรจะมาไหม
ในเมื่อจักรพรรดินีเทพจันทรามาด้วยตัวเอง ดูเหมือนว่าการมาของข้าครั้งนี้จะเกินความจำเป็นแล้ว จักรพรรดิเทพสวรรค์นิรันดร์
ปู่โจเทียน ท่านก็มาด้วย
เหมยหยินก็อยู่ด้วย ดูเหมือนว่าหยุนเช่อจะยังมีชีวิตอยู่จริงๆ ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดี ราชินีอาณาจักรลำนำหิมะ ท่านสบายดีหรือไม่
จักรพรรดิเทพสวรรค์นิรันดร์มาด้วยตัวเอง ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง หยุนเช่อ ราชาอาณาจักรประกายแสง จักรพรรดินีเทพจันทรา และจักรพรรดิสวรรค์นิรันดร์ต่างก็มาเพื่อเจ้า เจ้าช่างมีหน้าตาใหญ่โตยิ่งนัก ยังไม่แสดงตัวออกมาอีกเหรอ
หยุนเช่อคารวะจักรพรรดิเทพสวรรค์นิรันดร์ท่านผู้อาวุโสซุย และ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ